สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าร้านนะครับ มาในโปรของ สิบสอง สิบสอง นะครับ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับสำหรับใครที่หารถไถมือสอง รถเกี่ยวมือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลย ใครไม่ดูคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ ถือว่าพลาดนะครับ เพราะว่าวันนี้ณัฐมีโปรดีๆ โปรแรงๆนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงผ่อนได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงเงินสดนะครับณัฐมีส่วนลดให้นะครับ ส่วนรถไถนะครับ วันนี้มีโปรแบบลดราคาตัดราคาพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ท่านใดที่หารถไว้ใช้นะครับกลับบ้านมาโบนัสออกนะครับ อยากหารถไว้ใช้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ผมมีโปรแรงๆราคาดีๆให้นะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ มีตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับ รุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับ ส่วนยันม่านะครับ ด้านหลังตรงนี้ยันม่าเราสามารถผ่อนสามารถดาวได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ มาดูรถแล้วก็มาดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ช่วงเย็นๆเนาะวันนี้ก็ วันที่เก้านะครับ วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เห็นไหมโรตารี่เข้ามาใหม่นะครับโรตารี่ก็วางดาวเริ่มต้นที่ ห้าพัน นะครับวางวางดาวเริ่มต้นที่ ห้าพันสำหรับโรตารี่ใหม่มือหนึ่งนี่โรตารี่ใหญ่ๆสองเมตรสี่มีที่เราสต็อกเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็พวกโรตารี่เมตรหกเมตรแปดของนาซาสยามสโตล่าพวกนี้นะครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายค่ายนะครับ พอดีของเพิ่งเข้า ผมยังไม่ได้จัดนะครับอ่ะมาดูรถเกี่ยวครับ อันนี้จากราคาจัดโปรที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน วันนี้ผมมาลดราคาลงอีกนะครับ ใครสนใจตัวนี้รถปี ห้าแปด นะครับ รถเช็คสภาพพร้อมเกี่ยวเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ พ่อๆ แม่ๆ นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจได้รถไว้ใช้งาน แท็กสวยสองขางเด้อนะครับคันนี้นะครับ รถพร้อมไส้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ จาก สี่สี่เก้า นะครับ ผมลดลงเหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน พอนะครับอ่ะรถโซนผ่อนดาวนะครับ ผมเหลืออยู่ สาม คันแล้วนะครับ เหลือแต่ว่ามีโปรมีโปรดีๆให้คันนี้นะครับ ผมแถมฟรีผานพวนให้ใหม่ รถไม่มีหางมานะครับ ตัวนี้ใช้เงินออกรถที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ส่ง หก ปีนะครับ ส่งที่ปีละ แปดหมื่นแปดพัน นะครับ ส่งที่ปีละ แปดหมื่นแปดพัน งวดย่อย เดือนละ สองพัน นะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ ได้หางใหม่ครับ โปรดีๆวันนี้ได้หางใหม่ ผมให้ใช้เงินออกรถที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ไม่ต้องมีคนค้ำ คันนี้นะครับ จากใช้เงินออกรถที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำ วันนี้ผมให้ใช้เงินออกรถที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รถเช็คพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้รถเช็คพร้อมแล้วเรียบร้อย ยางใหม่สี่เส้น เก็บงานเก็บสีใหม่ สวยๆนะครับ สวยๆคลิปๆเลย อีกหนึ่งคันครับ ยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับอ่ะผมลืมแจ้ง วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด วางดาวแสนสองเนาะ วางดาวแสนสองส่งงวดที่ปีละ สี่พันห้าร้อย ไอ้สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ส่งเจ็ดปีนะครับ ส่ง สี่หมื่นห้าพัน ส่งเจ็ดปี รถสวยๆ ตัวนี้ยางใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ อีกหนึ่งคันครับ ยันม่าตัวนี้นะครับ สามสิบเก้าแรงม้า สวยๆ ด้านหน้าพร้อมกับหาง สีสันเดิมๆ เลี่ยมๆ นะครับ อ่ะ ตัวนี้วางดาวไม่ต้องมีคนค้ำปกติ หนึ่งแสนสามพัน นะครับ วันนี้ผมให้วางดาวที่ เก้าหมื่นห้าพัน พอนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งไปเลย หก ปี ส่งปีละ สี่หมื่นแปดพัน งวดย่อยเดือนละ สองพัน ตัวนี้รถปี หกสี่ ใช้งาน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง อันนี้คือจบนะครับสำหรับรถดาวนะครับ มาดูรถเงินสดกันบ้างนะครับ รถสวยๆนะครับ นี่คันนี้นะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ห้าสิบ แรงม้า ใครที่ไม่อยากเป็นหนี้ตัดสดคันนี้เลยครับ รถถือว่าสภาพสวยนะครับสำหรับ เอ็ม ห้าพัน นะครับ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ รถ สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ แต่เป็นรถที่บิวเก็บงานใหม่ ยางเดิมนะครับ ยางเดิมเรามองจากสภาพด้วยสายตาจากหน้ากล้องเนี่ย ยังใช้งานได้อีกประมาณสัก สองถึงสาม ปีนะครับ รถสวยพร้อมใช้ คันนี้นะครับ เอาไปที่จาก สองเก้าเก้า นะครับ สองเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้ก็คือสุดๆแล้วนะครับ สองเก้าเก้า คันนี้ผมยังจัดโปรอยู่ มาดู แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับ สวยๆนะครับ คันนี้นะครับ ต้องอยู่ไม่นานนะครับ คันนี้ต้องอยู่ไม่นานแน่นอนครับ คันนี้ก็คือแบบ นัดให้พี่ช่างเราเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นสีนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ พวกเบาะพวกอะไรนะครับ รถมีอายุหลายปี แต่ว่าเราเช็คใหม่ทั้งหมด คันนี้ผมกล้ารับประกันคุณภาพให้อีก สาม เดือนนะครับ พร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่และใบมีดนะครับ คันนี้หน้ากากณัฐแทรกเตอร์ผมให้ไปพร้อมนะครับ ท่อซิ่งผมใส่ไปพร้อม คันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะสวยๆเลยนะครับ นี่มาดู สามสิบหก แรงนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ ตัวนี้ สองแสนถ้วนนะครับ ตัวนี้ สองแสนถ้วนนะครับ นี่สวยๆเลย แต่ไม่มีหางนะครับ ขายตามสภาพไม่มีการรับประกันนะครับ ส่วนถ้าเอาตัวนี้นะครับ นี่ ยางใหม่ สี่ เส้น สามสิบหก แรงนะครับ ยางใหม่ สี่ เส้น สาม สามสิบหก แรง อ่า ยางใหม่ สี่ เส้น สามสิบหก แรงนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ยางใหม่ สี่ เส้น สามสิบหก แรง วันนี้เรามาจัดโปรนะครับ ปกติ สองแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ ปกติ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ผมไม่ขายนะครับ รถคันนี้สีเดิมนะครับ ไม่ดีไม่สวยไม่ขายนะครับ หางจะเป็นพวงนี้นะครับ เอาไปที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ เช็คสภาพยางใหม่ทั้งสี่เส้น ชุดน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ ตัวนี้เราฟรีฟิตเครื่องให้ใหม่นะครับ ฟิตเครื่องให้ใหม่แล้วนะครับ รับประกันเครื่องให้หกเดือนเฉพาะคันนี้นะครับ เพราะเราทำให้ใหม่นะครับ มีกล้ารับประกันคุณภาพ กล้ารับประกันงานตัวเองนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ อ่ะ ปกติ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไม่มีหาง รถ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง วันนี้นัดจัดโปรลดให้อีก เอาไปที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน พอนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ดูสลักคานใบมีดครับ เนี่ยเป็นรถไล่มันนะครับ รถถือว่าสีสันสวย รถจดทะเบียนปี หกห้า นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม ซีลชุดทงชุดท้ายยังไม่เคยแกะครับ สภาพถือว่าสวยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มาดูอีกหนึ่งคันครับ คันนี้สวยๆนะครับ อ่ะ สวยๆสีเดิมๆนะครับดูสีเครื่องเดิมๆแต่ยางหน้าหมดนะครับเดี๋ยวยางหน้าผมแถมเป็นยางเปอร์เซ็นต์มือสองใส่ให้แล้วกันนะครับอ่ะผมดึงราคาให้ราคาไม่ถึงไม่ถึงสามแสนแล้วกัน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้นะครับสำหรับใครหารถราคาถูก สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้นะครับด้านหน้าชิ้นเดียวสำหรับใครหารถราคาถูกเบาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับยางหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้อันนี้เดี๋ยวผมตัดออกให้นะครับตรงนี้เขาติดชุดยกมันนะครับเดี๋ยวผมตัดออกให้ก็คือเก็บสภาพให้นิดหน่อย นะครับอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ นี่สวยๆดูสีสันก่อนครับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆป้าๆคุณน้าคุณอานะครับนี่ผู้ใดอยากได้รถงามๆ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัวนี้ปีหกสามยางสวยสี่เส้นนะครับท้ายสวยเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับคันนี้ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับไปในราคาที่ ปกติ สี่แสนสี่พัน เอาไปที่ สี่แสนสามพัน จัดโปรลดลง หนึ่งหมื่น นะครับไม่มีหาง นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ปกติ สี่แสนสี่พัน นะครับโปรโมชั่นก่อนปีใหม่จองไว้ก่อนได้นะครับถ้ากลัวรถออกไปก่อนนะครับอย่ารอตอนมาจองตอนปีใหม่นะครับคันนี้ผมให้ราคาพิเศษเพียงจาก สี่แสนสี่พัน เอาไป สี่แสนสามพัน ลด หนึ่งหมื่น นะครับมาดูเครื่องอัดฟางครับ เครื่องอัดฟางผมขอแทรกเครื่องอัดฟางนิดนึง นะครับใครที่ตามผมอยู่ตามคลิปเครื่องอัดฟางอยู่ตัวนี้ จากแสนแปดเก้า วันนี้ลดอีกนะครับลดอีกแล้ว เอาไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับเครื่องอัดใช้งานได้ปกติ รถพร้อมใช้นะครับกระสวยผมเปลี่ยนให้ใหม่ชุดมัดนะครับใช้งานได้ปกติแน่นๆแบบนี้เลยนะครับนี่เพิ่งไป ไปรับจ้างอัดฟางมานะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน พอนะครับอ่ะถ้าอยากได้รถ สามสิบหก เอส พี ด้วยนะครับพร้อมกับหางวันนี้นัดมีโปรโมชั่นพิเศษให้เหมือนกันนะครับโปรโมชั่นดีๆให้เหมือนกัน จากสองแปดเก้าลดอีก หนึ่งหมื่น นะครับเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้ด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับคันนี้ได้อุปกรณ์สองชิ้น นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับชุดยกมันผมมีนะ ชุดละ สามหมื่นหกพัน นะครับมาติดตั้งที่ร้านนะครับส่วนถ้าให้ช่างออกไป service ติดตั้งให้นะครับคิดค่าติดตั้งตามระยะทาง ผานขุดนะครับจาก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย มารับเองเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถ้วน นะครับนี่ผานพวนมีรถตัวตัดหญ้ามีทำรุ่นมีนะครับมาณัฐแทรกเตอร์นะครับผมว่ามาหาผมที่เดียวจบนะครับเพราะว่ามีรถมีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะแยะเลยนะครับคันนี้ ห้าสิบ เอส พี ครับ เอฟ ซี ครับนี่รถเพิ่งมาใหม่ รถสภาพสวย รถสภาพสวยสีสันเดิม ด้านหน้าแล้วก็หางสามนะครับ คันนี้เอาไป ราคาพิเศษ สองพันหกร้อย เอ่อ สองพัน กับ หกสิบห้า ชั่วโมงการทำงาน เอาไปที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเออ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ลืมนะครับเพราะว่าอีกคันหนึ่งมันจะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้นะครับรถเดิมมาก นะครับเป็นรถไล่นะครับเขากลับล้อมามีเวทถ่วงล้อหลังให้ผมไม่ได้ถอดออกหางก็จะได้เป็นหางสี่หางบุกเบิกครับท้ายสวยครับกินปีนกาวยังไม่เคยแกะนะครับยังไม่เคยแกะ มาอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอช ยู เอส นะครับใครตามอยู่บ้างใครรออยู่บ้างนะครับตัวนี้ รถสวยมากนะครับก็ มีฝากระโปรงครับตรงนี้บุบ นะครับน่าจะโดนตัวเนี้ยมันกระแทกตอนตอนฝาที่มันเปิดออกมันบุบนะครับอ่ะ รถ สองพัน กับ เจ็ดสิบ ชั่วโมงการทำงาน นะครับอ่ะตัวรถ สีสันทางข้างสวยครับซ้ายขวา สีสันสวยตะแกรงหน้ามีขาดหน่อย อ่ะผมขายก่อนที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงยังไม่ได้เอาไปเคาะเก็บงานนะเป็นราคาตามนี้นะครับแบตเตอรี่ผมใส่ให้ใหม่ เอาไปที่ ห้าแสน ห้าหมื่นนะครับห้าแสนห้าหมื่นบาท อ่ะนะครับห้าแสนห้าหมื่นบาทราคานี้ปกติ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ผมจะปล่อยที่ราคา หกแสน กว่านะครับ หกแสนห้าหมื่น ถูกกว่ากันเป็นแสนครับตัวนี้รถแทบไม่ได้เก็บอะไรเยอะนะครับถ้าจะเคาะฝากระโปรงให้ผมเก็บสีเก็บรายละเอียดตรงข้างหน้านี้ให้นะครับผมบวกเพิ่มอีกนิดหน่อยครับไม่บวกเยอะกำไรเอาบางๆครับอ่ะกำไรเอาบางๆอ่าหลังคามีแตกหน่อยนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาก็มีเช็คเงมาแล้วนะครับ อ่ะมาดูรถตักนะครับรถตัก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อ่ะคันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันจากสามหกเก้า วันนี้นะครับเอาไปที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน พอนะครับ ดันอาชุดตักพร้อมกับถังถ่วงรถสภาพสวยนะครับรถ สามพัน กว่าชั่วโมงตัวนี้ รถเดิมครับ รถแห้งนะครับรถเดิมรถแห้งใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานคือเป็นรถที่ทำงานจริงๆเนาะบูทยังถือว่าแน่น นะครับใครที่ไม่ต้องการสีที่ว่ามันสวยแต่ว่าต้องการตัวรถที่มันเกลี้ยงๆเลี่ยมๆนะครับแบบนี้เลยนะครับนัทบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับเฮียนัทบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ส่งให้ฟรีด้วยนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่ะมามีรถรุ่นใหญ่กันบ้างไหมนะครับ เอ็ม เก้าห้า มาดูตัวประเภท เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ อ่ะสวยๆครับลูกค้านะครับสวยๆครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นแต่สวยแบบนี้นะครับผมจะพูดว่าผมขายตามสภาพ นะครับไม่มีการถามเพิ่มเติมอีกนะผ่อนได้ไหมดาวได้ไหม นะครับขายตามสภาพคือไม่มีผ่อนไม่มีดาวไม่มีการรับประกัน นะครับชอบสภาพถูกใจมาลองขับดูนะครับคันนี้รถใช้งานได้ปกติ ท้ายมีเชื่อมหน่อยนะครับตรงนี้คือเก็บงานให้แล้วเก็บรั่วเก็บซึมให้แล้วไม่ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นอุปกรณ์ ได้ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับตัวนี้นะได้ด้านหน้าชิ้นเดียว นะครับอ่ะอันนี้นะครับผมให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ อ่าพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวผมก็จัดส่งให้ได้นะครับแต่ว่าราคานี้ผม ผมจบในไทยนะครับ อ่าผมจบในไทยมาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เก็บสีเก็บงานใหม่รถปีห้าสี่ นะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวให้แล้วเรียบร้อย นะครับสภาพถือว่าสวยเลยนะครับ ตามสภาพเหมือนกันครับเพราะปีรถลึกนะครับตัวนี้นะครับลองมาขับดูเครื่องเกียร์ดีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อย เอาไปที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ถัดมาอีกหนึ่งคันครับเมื่อกี้ วาย เอ็ม สามห้า เอ่อ เอ็ม ยู เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี นะครับอ่ะเมื่อกี้นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี ผมพูดผิด เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี นะครับ ตัวนี้ รถปีหกสองเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้มันมาก่อนนะครับ ราคามันมาสูงกว่า เพราะตัวนี้เป็นรถประมูล คันนั้นจะเป็นรถบ้านนะครับ คันนั้น หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมง คันนี้ สองพันสองร้อย ชั่วโมง นะครับ แต่ว่าคันนี้ราคาจะสูงกว่าจาก สี่แปดเก้า ผมเอา สี่แสนเจ็ดหมื่น ถ้วนพอนะครับ มีด้านหน้าชิ้นเดียวครับ อ่า ถัดมาสวยๆล้างแล้วเรียบร้อยป้าดพี่น้อง นะครับ พี่น้องเอ้ย ปั่นรถใหม่ งามคักเนี่ยนะครับ หน้ากากท่อซิ่งนะครับ มาครบเลยนะครับ หน้ากากท่อซิ่งมาครบ อีสกินะครับ รุ่นนี้เป็น เอ็น ที ห้าห้าสี่ ตัวรถค่อนข้างใหญ่ นะครับ เทียบเท่าก็จะเท่าเท่ากับ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ เลย หางได้ใหม่นะครับ ตัวนี้หางพวนได้ใหม่ นะครับ นัดให้ราคาพิเศษเอาไปที่ สามแสนหกหมื่น พอ นะครับ สามแสนหกหมื่น จบได้ เอ็น ที ห้าห้าสี่ สวยๆเลยครับ ถัดมานะครับ New Holland นะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับ คันนี้ปีหกสามนะครับ ปีหกสามทั้งคู่นะ รถเหมือนกัน นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นคันหน้าแบบระบบเปิด นะครับ ตัวรถค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควร นะครับ เหมาะสำหรับงานไร่นะครับ เหมาะสำหรับงานไร่ นะครับ คันนี้นะครับให้ราคาพิเศษนะครับ รุ่นนี้จะมี draft control ให้ ให้ราคาพิเศษเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน มาอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง เช่นกันนะครับ คันนี้ยางหน้าได้ใหม่ครับ เอาไปเพียง สี่แสนสามหมื่น เช่นกันครับ รถหนึ่งหมื่นเหมือนกันนะครับ สี่แสนสามหมื่น เหมือนกันนะครับ มาก่อนได้เลือกก่อนครับสำหรับรถไถนะครับ มีสองตัวนะครับ <coughs> ถัดมาครับ พามาดูตัวนี้นะครับ ตัวท็อปสุดในร้านครับ คูโบต้า ห้าสิบ นะครับ เป็น ห้าสิบ แรงนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ตัวนี้เราอัปเกรดให้ใหม่นะครับ เป็น ห้าสองสองแปด นะครับ เปลี่ยนบอดง body ใหม่นะครับ เปลี่ยนเปลือกใหม่นะครับ แต่ไส้ในก็คือ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ยางใหม่ สี่เส้นได้หางพวนใหม่ครับ วันนี้เอาเข้ามาจัดโปรเหมือนกันนะครับ ได้หางใหม่ด้วย นะครับ จาก สี่หกเก้า นะครับ เอาไปที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน หน้ากากท่อซิ่งเสาค้ำหลังคาได้ครบนะครับ พอดี รถมันเจอแสงแดดนะครับ มันก็จะจ้าหน่อยนะครับ นี่ ห้าสิบ อีกหนึ่งคันครับ สวยๆ ยางใหม่สี่เส้นหางกระทู้นะครับ ตัวนี้หางกระทู้ อ่ะ ผมปรับราคาลงนะครับ คันนี้เอาไปที่ สี่แสนสองหมื่น บาทพอ สี่แสนสองหมื่น ถ้วนๆนะครับ สี่แสนสองหมื่น ถ้วนๆครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที จากปกติ สี่แสนสี่หมื่น นะ ราคาเปิดตั้งแต่เข้าขายก็ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมลดราคาจัดโปรให้ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ดี ที ยางใหม่สี่เส้นนะครับ แต่ว่าเก็บเป็นโฉม เอส พี นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ปล่อยในราคาพิเศษเหมือนกัน นะครับ ด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าไม่เอาหาง เอาไปที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ นี่ สวยๆครับนี่ห้าสิบนะ ห้าสิบ ดี ที ตัวนี้เป็นปีหกสองแต่ว่าปรับสภาพเก็บงานเก็บสีใหม่นะครับไมล์เดิมห้าร้อยชั่วโมงครับห้าร้อยกว่าชั่วโมงนะครับเป็นรถที่เรือนไมล์มันขาดมาเนาะก็เลยเปลี่ยนไดไดชาร์จใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับเพราะรอบมันจับตามได นะครับนี่มาดูอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้จากสามแปดเก้านะครับนัดจัดโปรก็เอาไปที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับบางคันลดเยอะครับบางคันลดน้อยเพราะว่าบางคันลดมาแล้วนะครับแล้วก็มีโปรราคาช่วยนะครับเป็นโปรสิบสอง สิบสองหมดแล้วคือหมดนะครับหมดแล้วคือรถล็อตใหม่เข้ามาผมก็ไม่รู้ว่าราคามันจะถูกหรือว่าราคามันจะแพงกว่านี้นะครับมิฉะนั้นนะครับลูกค้าท่านใดที่อยู่ทางไกลนะครับไม่สะดวกมาดูรถนะครับถ้าจะกลับมาบ้านนะครับกลับมาอีสานบ้านเราจองไว้ก่อนก็ได้ครับแนะนำจองไว้ สองพัน สามพัน ที่ผมจะกลับมาดูรถถ้าไม่ถูกใจนะครับสามารถเปลี่ยนเงินมัดจำตัวนั้นนะครับโยกเป็นคันอื่นได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าอยู่โซนทางใต้อยู่ทางไกลวิดีโอคอลดูรถก่อนนะครับเดี๋ยวผมรีวิวทำคลิปให้ชัดเจนเลยนะครับมาดูสี่สิบเจ็ดอีกคันนึงครับตัวนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับเมื่อกี้สาม สามเจ็ดเก้าเนาะคันนี้เอาไปที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พอจากสามหกเก้า เอาไปที่สามห้าเก้าครับอ่ะ เช็คสภาพนะครับเช็คสภาพเก็บงานให้พร้อมใช้ครับตัวนี้นะครับสภาพเปรียบเหมือนว่ายางใหม่สี่เส้นแต่ว่ายางหลังนะครับมันไม่ได้ใหม่นะครับยางหลังประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถที่ร้านจะสวยๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหรือแอดบ้านเขียวแคปหน้าจอมาก่อนได้นะครับวิดีโอคอลดูรถได้อันนี้ณัฐแทรกเตอร์ตัวจริงนะครับเฮียณัฐตัวจริงเสียงจริงเด้อนะครับโทรมาเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งไม่ใช่ผมรับนะครับไม่ใช่เสียงนี้นะครับก็ขอสายเฮียณัฐหน่อยก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาคุยมาชัดเจนนะครับเหมือนเดิมอ่ะไปกันต่อครับ อ่ะมาดูอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับแต่ว่าติดสติกเกอร์อีกแล้วนะครับทำเป็น เอส พี อีกแล้วนะครับตัวนี้อัปเกรด up level ให้ครับสวยๆได้อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางหกครับตัวนี้เดี๋ยวผมมีฟรีเช็คพวกลูกมงลูกหมากฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ จาก สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เอาไปเพียง สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทพอ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับจากสามสามเก้า นะครับอ่ะถัดมา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับคันงามอีกหนึ่งคันด้านหน้าชิ้นเดียว วันนี้ปรับลดราคาลงนะครับเอาไปที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับตัวนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับเอาหางเพิ่มนะครับผมคิดแค่สามห้าห้านะครับจบราคานี้ ยันมาสามสิบเก้าแรงม้านะครับปีหกสามสภาพสวยสีเดิมนะครับดูสีคานใบมีดก่อน นี่ให้ เอฟ ซี ดูสีคานใบมีดสีลูกหมากก่อน นะครับเดิมๆแบบนี้มีจุดรั่วจุดซึมตามซีลล้อผมเก็บให้รถไม่ดีไม่สวยเราไม่ขายนะครับตัวนี้สวยๆพร้อมใช้ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงการทำงานไมล์แท้นะครับ แต่ลูกค้าครับ อย่าไปยึดที่เรือนไมล์นะครับ ให้ดูที่สภาพนะครับ เจ้าของเขารักษาดีครับ ตัวนี้ใครสนใจรีบจองเลยนะครับ ปกติ สองห้าเก้า วันนี้ผมลดให้อีก หนึ่งหมื่น นะครับ เหลือ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ลด สามสิบเก้า แรง ปี หกสาม เอฟ ซี ท่านใดสนใจตัวนี้รีบยกหูหานัดนะครับ สามพันห้าร้อย ชั่วโมง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้อีกหนึ่งคันครับ สวยๆ เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาถึงร้านนะครับ เพิ่งมาให้โชว์ตัว เอาไปอุปกรณ์ สาม ชิ้น เอาไป สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พร้อมกับโรตารี่ ส่วนถ้าเอาอุปกรณ์ สอง ชิ้น เอาไปที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทพอ รถสวยๆครับ สีเดิมๆ ห้องคัดเดิมๆ สีแก้มเดิมๆครับ นี่ยางสวย หางหกสวยๆครับ โครงสวยๆ ท้ายสวยๆ แห้งๆ นะครับ สามชิ้นนะครับ เฉพาะตัวนี้ สามชิ้น สามหกห้า พอ เอา สามหกห้า พอ สองชิ้นเอา สามสี่ห้า พอนะครับ ประมาณนี้ อ่า ส่วน สามหก ใครตามอยู่นะครับ นี่สวยๆนะครับ ตัวนี้ สเปคราคาเดียวกันนะครับ จัดโปรเหมือนกัน คันละ สองแสนหก มาเลือกเอานะครับ คันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้น คันนี้ได้ยางหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้ยางหลังเดิม คันนี้ปีห้าหกครับ คันนี้ปีห้าสี่แต่ได้ท่อนะครับ นี่ สนใจลองมาเลือกดูครับ นี่ราคาผมดั้มราคาให้พิเศษเลยนะครับ ไม่ดีไม่สวยไม่ขายมาที่ณัฐแทรกเตอร์ครับ ได้รถสวยๆ คุ้มๆ พร้อมใช้ สามสิบสอง แรง จาก สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ผมจัดโปรลดลงอีกนะครับ เอาไปที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พอ ราคานี้นัดฟรี recheck ให้นะครับ เก็บสีข้างล่างนะครับ เก็บสีจุดถลอกนะครับ เคลือบขัดสีให้สวยๆ พร้อมใช้พร้อมลุยนะครับ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส ครับ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ เป็นรถตระกูลเข้าร่องอ้อย รถสวยสีเดิมครับ ตัวนี้ เก้าร้อย ชั่วโมงปี หกสาม นะครับ ตัวรถโครงกันอ้อยครับ จาก สองห้าห้า ไม่ขายแล้ว เอาไป สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน พอนะครับ สวยๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็น บี ยี่สิบสี่ ครับ ตัวนี้นะครับ จาก สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ไม่ขายอีกเช่นกันครับ วันนี้นะครับ ปรับราคาลดลงนะครับ ลดแค่ ห้าร้อย ชั่วโมงยางสวย สี่ เส้น เอาไปที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พอนะครับ บี ยี่สิบเอ็ด ครับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ เอาไปเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ หันราคากันไปนะครับ ส่วนถ้าอยากได้โรตารี่เพิ่มนะครับ บวกเพิ่มตัวละ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ บวกเพิ่มตัวละ สองหมื่นสามพัน บาท อ่ะ ขอพาแวบมาดูสินค้าหน้าร้านกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ อ่ะ เครื่องสางใบอ้อยจาก สองหมื่นห้าพัน เอาไป สองหมื่นสองพัน นะครับ ของใหม่จาก สามหมื่นแปดพันห้าร้อย มารับเอง เอาไป สามหมื่นหกพัน ลดไปกันแบบจุกๆเลยนะครับ มารับเองเอาไป สามหมื่นหกพัน หมดแล้วหมดเลยนะครับ สินค้ามีอยู่ประมาณ ห้า ตัวนะครับ รถไถนาเดินตาม คันละ สองหมื่นห้าพัน ครับคันละ สองหมื่นห้าพัน ชุดตักนะครับชุดตักใส่พวก วาย เอ็ม นะครับใส่พวกตระกูล วาย เอ็ม ยันมานะครับ ตัวนี้ชุดละ แปดหมื่นห้าพัน นะครับมาดูโรตารี่ครับ โรตารี่มือสองนะครับ โรตารี่มือสองที่หน้าร้านของเราครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ใบเต็มๆนะครับอันนี้จาก สามหมื่น ลดครับลด เอาไป สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้จาก สองหมื่นเจ็ดพัน เอาไป สองหมื่นห้าพัน พอนะครับ อันนี้ หนึ่งหกห้าครับโรตารี่มือสองนะครับเอาราคาเริ่มๆแล้วกันเริ่มต้นที่ หมื่นแปดพัน สภาพแบบนั้นนะครับถ้าสวยๆหน่อยนะครับ สามหมื่น ขึ้นนะครับสวยๆหน่อยคือ สามหมื่น ขึ้นถ้าเป็นเมตรแปดก็สวยๆหน่อยก็ สี่หมื่นห้าพัน ขึ้น นะครับหางสามหางบุกเบิกผมมีนะหางสามหางบุกเบิกเริ่มต้นที่พวงละ สองหมื่น นะครับเริ่มต้นที่พวงละ สองหมื่น เครื่องบุกบุกอ้อยครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับจัดโปรมารับเอง หกหมื่นห้าพัน นะครับผ่อนดาวได้ราคาเต็ม หกหมื่นแปดพัน นะครับหางตัดหญ้าครับราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ วางดาวนะครับเริ่มต้นที่ สามพัน นะครับวางดาวเริ่มต้นที่ สามพัน ส่งเดือนละพันกว่าบาทพันนิดๆนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ต่อพ่วงที่หน้าร้านของเรานะครับริปเปอร์มีนะครับนี่เครื่องสางใบอ้อยมีทั้งสีเขียวของจอห์นเดียก็มีนะครับหรือว่าเนี่ยครับอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่อง เบิกล่องมัน นะครับเบิกล่องมัน ขายโละครับเอาไปตัวละ หมื่นหกพัน เนี่ย ริปเปอร์นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับชุดยกมันมีเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวจาก สี่หมื่นหกพัน เหลือ สี่หมื่นสามพัน โอ้วันนี้จัดโปร สิบสอง สิบสอง นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ